มันหกก็บ่ลงไป
ไปมันได้ เออ เอาไว้หั่นล่ะ มันเข้าไปหลายๆ ก่อน กว่าสิเอามันดอก คนมาเอามันไว้
กูได้หม่องหว่านแหแล้ว กูได้หม่องหว่านแหแล้ว ตอนนั่งร้านกูละบาด
อ้าว เอาเร็ว
นั่น ขอบคุณ เอาได้มา เอาได้มา
วัดแม่วัด
อิหยัง
นี่กะ ยิงตามึง กูหัก
แล้ววันนี้
เบอร์แล้ว
โอ้ย อย่าย่านมันหนีจากเหือ
ตายบ้านมัน
เว้ย แม่งเอ้ย มือบ่ได้บายบ่เนาะ บอกให้บาย ให้บาย
บ่ออกมาสิดึง
โอ้ย บ่มีบัง บังคือบ่มี
บ่ต้องแหดีแล้ว เดี๋ยวต้องเก็บได้ไหมแล้ว
บ่มีครับ ปลาลำน้ำยามครับผม
ปลาธรรมชาติครับ
ลำน้ำยามครับ ธรรมชาติ
ค้อนไม่ฟังดินค่าสองนี่ก็กระแดกอยู่
ต่อเก่าเนี่ย ตอนเก่าเนี่ย วางถึงนี่แบบไม้เยอะ
มา มา
ไม้มัน
ขนมเยอะแยะอยู่บ้าน
เพิ่นหื้อเลยดิ บ้านไป
ปล่อยครับ
อู้ ดึกเข้าไปที่ด่าง
ที่ด่างคนละ เอาไปที่ด่าง
ไปแม่ ไปแม่ ซ้ำบน ซ้ำลอยไปนี่
ก็โดดไปหลังคนยังบัด โอ้โห เครียดของยังอยู่นี่ มาตักหลังคน
เรียกว่าตักหลังคนเจ้
เลิกบ่
ครับ ปลาขาวซอยครับพี่น้อง
แม่กับปลา
ลำน้ำยามบ้านสังแปนเฮาครับ
อีหลีบ้านแล้วเนี่ย เสี้ยนปลาตองลงมานี่ลูก
ปลาตองไง
อ้าว อีหลี
อยู่นี่ตัวนึง
ใช่ละ
มันขาดแหเพิ่นน่ะนะ มันขาดแหเพิ่น มาเอาเลยเนี่ย เสี้ยนปลาตอง
มันเลยปานนี้
เอ้า
ฝาก หามันหามากมันมา
แล้วอยู่